ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ค่ะ ชาวกุมนะคะ การงานในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะ เรียกว่ามีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับการงานนะคะ งานเนี่ยมันจะเริ่มเคลื่อนไหวนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้นะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าเริ่มงานใหม่สำหรับบางคนนะคะ งานด้านคำพูดการสื่อสารการให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะโดดเด่นมากๆเป็นพิเศษสำหรับคุณในเดือนนี้ การเงินนะคะจะอยู่ในช่วงเริ่มฟื้นตัวนะคะอาจจะมีช่องทาง ได้เงินจากช่องทางใหม่ๆอะค่ะ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรได้เงินมาช้าหน่อย แต่ว่ามันจะได้แน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะรู้สึกมั่นคงขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้เงินจากงานใหม่ หรือว่างานที่คุณเพิ่งเริ่มทำเช่น คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขายของค่ะ หรือว่ามีโปรเจกต์เสริมรายได้เสริมอะ แล้วก็อาจจะมีคน ให้เงินช่วยเหลือจากความเสน่หาก็ได้นะคะ มีคนสนับสนุนหรือว่าอาจจะได้ของมีค่าอะไรบางอย่างจากผู้ใหญ่เนาะ คนโสดเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนที่แบบ อบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีอะนะจะเข้ามาหาคุณลักษณะของคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนาะหรือว่าอาจจะคุณอาจจะรู้จักกันผ่านการที่คุณอาจจะไปทำกิจกรรมบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น จากการที่เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้ความรักของคนมีคู่ค่ะ เดือนนี้เข้าใจกันมากขึ้นนะ หลังจากที่ผ่านช่วงเหนื่อยเบื่อหรือว่าไม่ลงรอยกัน ช่วงนี้ทั้งคู่ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ได้บทเรียนอะได้เรียนรู้แล้วว่าเราควรฟังกันมากขึ้นนะคะ ควรพยายามทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้อภัยกันได้ค่ะ แล้วก็กลับมารักกันแบบมีสติ บางคนก็อาจจะคุยเรื่องมั่นเรื่องแต่งงานก็ว่ากันไปเลยนะหรือว่าแบบคุยเรื่องแบบการอยากมีลูกนะคะสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะทีนี้เรื่องของสุขภาพค่ะในเดือนนี้ค่ะ โดยรวมดีขึ้น ใครที่เคยอ่อนเพลียเหนื่อยล้านะคะ ในเดือนนี้จะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าให้ระวังเรื่องของน้ำหนักความเครียดจากความคิดมาก แล้วก็ทางเดินอาหารนิดหน่อย ดังนั้นกินอาหารให้ดี กินอาหารดีๆค่ะนะคะ อย่ากินอาหารขยะโอเคปะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับขนมหวานนะคะ จะช่วยเสริม ในด้านของความสำเร็จให้คนในเดือนนี้ทำบุญของหวานนะไม่ได้ให้กินของหวาน <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะ